คลิปนี้มีการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกันระหว่างอันและคุณครูซึ่งการพูดภาษาอังกฤษของอันก็พูดถูกบ้างผิดบ้างเนื่องจากทักษะภาษาอังกฤษของอันก็ยังไม่ได้ดีมากนะักดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมได้โปรดนองข้ามในจุดนี้เพื่ออัตรารดในการรับชมนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้เราจะไปเรียงคาบแรกกันค่ะ ในแต่และว,วันนะคะอันจะเรียนทั้งหมด8คลาสค่ะโดยเป็นคลาสตัวจตัว6คลาสแล้วก็เป็นคลาสกลุ่ม2คลาสค่ะโดยจะเริ่มคลาสแรกเนี่ยตอน9โมงเช้าค่ะในพาร์ทนี้นะคะอันจินมาให้ดูเฉพาะช่วงเช้าก่อนนะเดี๋ยวลิปจะยาวเกินไป Hello teacher o o ในทุกๆเช้านะคะก็จะมีทำเวอ a ์คับเก่อนอันนี้จะเป็นตัวอย่าง v o c a b u ับเรลีเ e นะคะ ของอันเนี่ยจะได้เป็นสเตจสองซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้คนละสเตจค่ะขึ้นอยู่กับระดับภาษาโอเค so ว้าวเจ๋งเลยเก่งเก่งเก่ง Yes so this time uh, we are going to continue our c a l u m lesson mm -hmm. a n n i are you ready Okay I'm um, ready <laughs> I'm ready Okay good let's Is this a pen? Is this a pen? Yes, yes, this is a pen. Is this a pencil? Is this a pencil? Yes, it's a pencil. Is this a book? Is this a book? Yes, it's a book. Is this a table? Is this a table? Yes, it's a table. Is this a chair? Is this a chair? Yes, it's a chair. Is this a light? Is this a light? Yes, it's a light. ในคลาสคาเลนนะคะลักษณะการเรียนเนี่ยครูจะถามนักเรียนด้วยความเร็วสูงและนักเรียนก็จะต้องตอบคาถามครูแบบทันทีค่ะที่ต้องโต้อตอบแบบทันทีนี้เนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยคิดและพูดภาษาอังกฤษโดยไม่ผ่านการคิดแบบเป็นภาษาไทยก่อนค่ะโดยคาเลนเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ได้มาจากประเทศอังกฤษซึ่งวิธีการเรียนแบบนี้ถูกวิจัยว่าจะช่วยให้พัฒนาภาษาอังกฤษได้เร็วกว่าวิธีการเรียนปกติถึง4เท่าเลยค่ะ Is this a pen? i t i s a n No, it isn't a pen. It's a table. Is this a table? Is t h i a t a No, it isn't a table. It's a chair. Is this a chair? Is this a chair? No, it isn't a chair. It's a l i g h Is this a light? It's a light. No, it isn't a l i g h It's a clock. It's a a l l It's a it's a wall. Is this? การสัที่แอนเรียนคาแลนมาสามวันนะคะสุดท้ายอันก็ตัดสินใจขอครูเปลี่ยนวิชาเรียนค่ะถึงแม้ว่าตัวคาแลนเนี่ยมันจะดีนะคะแต่ว่ามันต้องโต้ตอบอย่างรวดเร็วซึ่งมันไม่เหมาะกับอันค่ะ โดยที่นี่นะคะเราสามารถที่จะขอครูให้พาปเปลี่ยนชาเรียนได้โดยอันเลือกเปลี่ยนเป็น Topic Conversation ค่ะซึ่งเราก็จะได้เรียนกับครูคนเดิมด้ละค่ะ l e t s d o to Topic Conversation Don Thank you so much Thank you too Thank you teacher เราจะไปเรียนกัุ่มจ้ามตามมาค่ะ No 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 ก่อนเริ่มเรียนเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันครูมักจะถามกัเรี่นว่าเมื่อวานหรือวันหยุดไปทำอะไรกันมาบ้างส่วนในการเรียนเนี่ยคาสเนี่ยจะ มีคำศัพท์ใหม่ๆแล้วก็อีเดียมเนีมาสอนให้หักเรียนลองใช้มาแต่งประโยคแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อ hmm. น Oh, wow. yeah, just not drive, not drive, just walk, walk, walk and <laughs> take you it. walk from here to a No, no no oh, <laughs> oh, oh, yeah, no. Nice. <laughs> yes. Thank you. Happy oh I'm Hi teacher. Hello Amy. Okay. Okay. Uh, s morning. <S going to occasion okay? yes. okay. uh, okay. Okay, travel yeah, travel new ในคลาสนี้จะเป็น travel English จะมีบทต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง travel จะได้เรียนคำศัพท์และก็ประโยคคำถามที่เกี่ยวข้องกับบทต่างๆ แล้วก็จะมีการฝึกพูดบทสนทนาแลกเปลี่ยนกับคุณครู okay. So this time Amy, I want you to read sentence number 1 n e a is we? Where um, can I get a transportation map? Yes, very good And number 2 Can I get a sitting map? Okay So we have here transportation map Amy, I have a question Yes What have you understand about transportation? Mm, transportation means a way to travel. A yeah. travel and go to go to place. Uh, yeah. Go to go to other places. Ah uh, yeah, yeah, yeah. Yes. yes yes. All right, and of course uh, okay. okay. from the word map. Okay, from the word map. So it's a uh, map. France r along Uh, it's to a i ค่ะท uh, okay. ุกคนตอนนี้นะคะเป็นคลาสที่4ของวันนะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกัค่ะ please introduce yourself to hi my name is marie what is Uh, subject? Our subject? Ah, what okay, is so our subject? We're going to have our speech improvement lesson. Speed in speech improvement. improvement. What? Speed improvement? Yeah, in speech improvement, we're going to improve your pronunciation. Uh, pronunciation, yes. Okay. So we're going to have another topic for today. Yes. Give yes. me the ah, Okay, no problem. <laughs> Give you a very, very different. Mode. Wow, <laughs> yeah. this will be our topic. K? Yeah, the letter K. K. Yeah, K. Okay. K. How about the sound? What's the sound for letter K? K. That's the letter. How about the sound? K. K. Okay. What letter is this K. K. Okay. So how about the sound for letter K? So. <laughs> one more time. <laughs> mm. Good. All right. Okay. So now let's have some words. Example words: camp. camp, camp, count, camp, count, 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 count. count. count, count. cash, cash, cool. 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 Let's Try number one. Mm -hmm. I like that kind of cat. I like the that. Kai of cat. can you come over can you come over karen drinks a cup of coffee every week karen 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 drinks a cup drink. drinks drink. Drink. drink drink a cup of coffee every week i can cook scrambled eggs i can cook scrambled eggs scrambled scramble mm. eggs eggs, eggs. I like to bake a cake. I like to bake a cake. I want you to repeat number. Four. I can cook scramble eggs. Scramble. Scramble eh. eggs. Scramble scramble eggs. Mm -hmm. Scramble eggs. Number one. I like that kind of cat kind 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 uh, kind. I like that kind of cat. Yes. Can you give me another example words yeah. having this kind of sound? Cook. Cook. Yeah. So it's in the letter year, right? Cook. So at the last. Yes, the last. Yes. So okay. you're going to give sample sentences. Use cook in a sentence. Cook. Mm -hmm. I like cooking. Okay. Huh? I like cooking. Okay. <laughs> I I like to cook. Very good. Oh, <laughs> what? before? I did not cook. Because you say cookie I like hey, cooking. cooking. But I told you, you need to re I to make a sentence using the word cook, not cookie. Yeah. Uh, oh. <laughs> That's why I'm <laughs> laughing. Uh, okay. so you're not following what I told you. Uh, okay. <laughs> but still you're correct, of course. I like to cook. Uh, it's, okay. it's okay. I like cooking, it's okay. I, like it's okay. Should, I want to ask you. Yeah. You ask, ask you. Ask. I, ask. ask. Yeah, okay. you of course. Last week, every last week, what we doing? Last week? Last, last week? When we study. We're, we're studying. studying. hard. Um, study of course, you're studying hard, especially CH sound. CH sound. Yeah, because you told me that you're having a hard time with using mm -hmm. CH, so that's why we're really practicing that one. Uh, yeah, after that, we just talking. <laughs> My teacher likes talking with me. She likes more. Oh, no. <laughs> Good yes. student, right? Of course, you're yeah. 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 Okay. Thank you. Yes. Bye, -bye. Bye, -bye. bye bye. Bye bye. But Annie, she's her. I mean, her skin is so good. It's glowing, ladies and gentlemen. Yeah. Thank anyway. you. <laughs>